หนูชื่อเด็กหญิงสุประจาสอนโลกประเสริฐวิธีการฝึกปฏิบัติของหนู แม่หนูดูรูป องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ถามหนูบ่อยๆว่าจับภาพพระได้ไหม จัดเข้ากลุ่มได้ไม่กี่วัน หนูนั่งซ้อนท้ายจักรยาน ข้อแถวหัก ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมา หนูตั้งใจจับภาพพระ คุณแม่จะถามหนูทุกวันว่าจับภาพพระ ได้หรือไม่ เช้าวันนั่งรถไปโรงเรียน น้อยถวายบุญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐม แล้วอุทิศบุญ หนูอุทิศบุญและใส่กระถางล้าง หนูนึกถึงองค์หลวงพ่อฤๅษีดำบ่อยๆ เวลาหนูจับภาพพระ เห็นหลวงพ่อฤๅษีลิงดัง นั่งอยู่ องค์หลวงพ่อฤๅษีดำมีบ้าน มีน้ำ มีทะเลสาบ แล้วก็มีดอกบัวสีชมพู ครูให้หนูพิจารณาศีลห้า หนูก็ทำได้ค่ะ เวลาหนูอ่านหนังสือไม่ออกต้องให้หลวงพ่อช่วยหนู หนูก็จะนึกถึงหลวงพ่อ หลวงพ่อ อยู่กับหนูทุกวัน ขอบคุณคุณครูทุกท่านค่ะ